พระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาใหม่พันธสัญญาใหม่
บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 44 ถึงข้อที่ 50 เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสเสียงดังว่าผู้ที่เชื่อในเราไม่ได้เชื่อในเราเท่านั้นแต่ยังเชื่อในพระองค์ผู้ทรงส่งเรามาด้วย ผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา เราเข้ามาในโลกเป็นแสงสว่างเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อในเราไม่อยู่ในความมืด ผู้ใดได้ยินวาจาของเราแล้วไม่ปฏิบัติตามเราไม่ตัดสินลงโทษเขา เพราะเราไม่ได้มาเพื่อตัดสินลงโทษโลกแต่มาเพื่อช่วยโลกให้รอดพ้นผู้ที่ไม่ยอมรับเราและไม่ยอมรับวาจาของเรา ก็มีผู้ตัดสินลงโทษเขา วาจาที่เราได้กล่าวนั้นจะตัดสินลงโทษเขาในวันสุดท้าย เพราะเราไม่ได้พูดตามใจของเรา แต่พระบิดาผู้ทรงส่งเรามาได้ทรงบัญชาว่า เราต้องพูดอะไรและพูดอย่างไร เรารู้ว่าพระบัญชาของพระองค์เป็นชีวิตนิรันดร ดังนั้นสิ่งที่เราพูดเราก็พูดดังที่พระบิดาตรัสกับเรา